สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better You for You podcast นะครับผม อ่าสำหรับ อี พี ที่สองนี้เนี่ยผมมาจะพยายามพูดให้ช้าลงกว่า อี พี แรกเนาะเพราะว่าผมได้ย้อนไปฟังมาละ อี พี แรกผมพูดอย่างไวอะ อี พี นี้เนี่ยจะมาชวนคุยเรื่อง ห้าเรื่องที่คนใกล้ตายเสียใจไม่ได้ทำ พอดีผมได้ไปอ่านหนังสือ สี่สิบแปด เคล็ดลับการบริหารเงินมา แล้วมันมีหนึ่งในบทในหนังสือเนี่ย เอ่อ มีชื่อว่าห้าเรื่องที่คนใกล้ตายเสียใจไม่ได้ทำเนี่ย คือเขาเอามาจาก บอนนี่แวร์ เป็นพยาบาลชาวออสเตรเลียนะครับ ที่ดูแลผู้ป่วย ระยะสุดท้าย แล้วเขาก็ได้พบปะหรือพูดคุยกับผู้ป่วยเนี่ยแหละ จนได้รู้ว่าห้าสิ่งที่ คน ใกล้ตายระยะสุดท้ายเนี่ยเสียดายอ่ะ มันก็ใกล้เคียงกัน ถ้าให้เรียงลำดับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือหนึ่งฉันปรารถนาที่จะมีความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะเป็นมากกว่าใช้ชีวิตตามความหวังของคนอื่น คือพวกเขาหลายคนเนี่ยได้ทิ้งความฝันหลายอย่างในชีวิตไปเพียง เพียงเพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อฝันของตนเอง แล้วก็ทิ้งโอกาสที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้ใน ในช่วงเวลาที่สุขภาพของพวกเขายังดีอ่ะ แล้วเขาก็มาคิดได้ตอนที่เขาใกล้จะตายนี่แหละว่าเขาน่าจะ ตามฝันของตัวเองมากกว่าตามความหวังของคนอื่น ข้อสอง ฉันปรารถนาที่จะไม่ทำงานหนัก ก็ ก็ตรงตามหัวข้อเลยครับ คือ เขา เหล่านี้เนี่ย คนใกล้ตายส่วนใหญ่เนี่ยเขา ใช้เวลาทำงานมากเกินไป จนไม่ค่อยได้อยู่กับ ลูกๆหรือเพื่อนๆ ก็ทำให้เขาเสียดายเวลาที่เอาไปทำงานหนัก ข้อสาม ฉันปรารถนาที่จะมีความกล้าที่จะแสดงความรู้สึกของตนเอง ก็คือ อ่า หลายคนเนี่ยเก็บเก็บกดความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองไว้เพื่อ เพื่อเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุขอ่ะ กลายเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เราเป็นมากกว่า มากกว่าเราเป็นตัวเราเอง คนส่วนใหญ่ก็เสียดายแบบนั้นนะครับ ว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย เพราะมัวแต่อยากจะทำให้คนอื่นมีความสุขตัวเองก็เลยไม่มีความสุข ข้อสี่ ฉันปรารถนาที่จะใช้เวลากับเพื่อนฝูงมากขึ้น ส่วนใหญ่ผู้ที่ใกล้ตายเนี่ยจะคิดถึงเพื่อนเก่าๆ ช่วงเวลาที่มีความสุขกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงาน หลายคนเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ ไม่ได้มีเวลาให้กับเพื่อนๆมากพอ เพราะ เอาเวลาไป ทำงานเพื่อสะสมเงินหรืออำนาจ แล้วก็ชื่อเสียง เพื่อที่จะมอบความสุข ให้คนที่เขารัก แต่ เขากลับไม่ได้ รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่คน ที่เขารักต้องการอ่ะ มัน มันคือเวลาของเขาอ่ะเขาควรเอาเวลาไปให้คนที่เขารัก ถ้าเขารักใครเขาควรเอาเวลาไปให้คนนั้นไม่ใช่เอาเวลาไป หาเงินทอง สั่งสมชื่อเสียงอะไรเงี้ย ข้อที่ห้า ฉันปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น คือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากเลยที่แบบ ทำ ทำไมถึงอยากมีความสุขมากกว่านี้ เพราะส่วนใหญ่อะตอนใช้ชีวิตเราก็ต้องอยากมี เราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดอยู่แล้วถูกไหม แต่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างว่า คนที่ คนที่บอกพูดพูดมาอย่างนี้เนี่ยคือเขาใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ อยู่ในวัฒนธรรมความเชื่อความเคยชิน แม้รู้ว่าชีวิตรูปแบบอื่นอ่ะมันจะมีความสุขมากกว่าถ้าเขาเปลี่ยนนะ แต่เขาก็กลัวการเปลี่ยนแปลง ทำให้เขาเลือกที่จะแสดงออกว่าเขามีความสุขกับชีวิตแบบเดิมๆของเขา ทั้งๆที่จริงๆแล้ว มันไม่ได้มีความสุขเลยอย่างเงี้ย คือเมื่อคุณเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วเนี่ย ใครจะคิดยังไงกับคุณมันก็ไม่มีความสำคัญกับคุณอีกต่อไปแล้วอะ แต่ ทำไมต้องรอให้ถึงเวลานั้นที่คุณจะได้มีอิสระในชีวิตตัวเองอะ คุณควรเลือกใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากจะใช้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด ใช้ชีวิต อย่างที่คุณจะมีความสุข ชีวิตของคุณอะ เลือกได้ เพราะหลังจากหลังจากคุณได้ฟังห้าข้อนี้แล้วไปไปแล้วอะ คุณก็ไม่ควรที่จะไปรู้สึกเสียดายห้าอย่างนี้แล้วใน ในตอนที่คุณอายุหกสิบหรือคุณคุณเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะ เพราะว่าคนที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะเขาก็เอา เรื่องนี้ที่เขาเสียดายอะมาบอกให้คุณฟังแล้ว และถ้าคุณยังจะต้องไปจบแบบที่เขาเสียดายอีกอยู่ดีอะ มันคงไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เขาอุตส่าห์เอามาบอกคุณอะ ขอบคุณที่ติดตาม Better You for You podcast นะครับ ขอบคุณครับ